อาจจะเห็นไม่ชัดเจนนัก เครื่องมือเครื่องใช้อื่นๆขณะและเครื่องมือเครื่องใช้ขณะอาพาธนะครับ อาจจะเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รอเก้าเสด็จพ่อรอเก้าของเรานะ พระองค์จะมาควบคุม จะมาควบคุมงานพิธีต่างๆของหลวงปู่ตลอดเวลานะครับ ตลอดเวลา นะครับ ก็ จะถ่ายสัก ห้าหกสี่ห้านาทีนะครับ ตรงนี้นะครับเครื่องใช้อื่นๆที่หลวงปู่ได้ใช้ ตลอดที่ยังมี ยังมี อายุอยู่นะครับยังมียังไม่ได้ ยังไม่ได้ นิพพานนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามกุฎราชกุมารีพร้อมด้วย เสด็จมาวาง ศิลา มงคลที่เจดีย์พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ฝั้นอาจโล นะครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ยี่สิบสาม นะครับเวลา สิบแปด ณ วัดป่าอุดมสมพรนะครับ คุณตาก็ จะให้ให้ให้ชมกันนะครับให้ชมกัน นะครับ เอ่ออันนี้ อันนี้เครื่องหนังนะครับเครื่องหนัง จำเม เครื่องหนังจำมะขันนะครับจำมะขันเป็นหนังที่ เป็นหนังที่เป็นหนัง เลียงผานะครับเป็นหนังเลียงผา นะครับซึ่งท่าน หลวงปู่ท่านก็ได้ใช้ปูรองปูนั่งนะครับปูนั่ง นะครับ อันนี้ก็เป็น ตาลปัตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง ทรง ถวาย ถวาย นะครับพร้อมกับ งานกฐินนะครับงานกฐินต้นงานกฐินพระราชทานในปีพศสองพันห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยสิบห้านะครับอันนี้ตาลปัตรที่ หลวงปู่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานได้พระราชทานเนื่องในงานพระกฐินต้นนะครับพระกฐินต้น ทางด้านนี้ก็เครื่องใช้ขณะที่อาพาธนะครับขณะที่หลวงปู่อาพาธก็จะมีอะไรบ้าง มี มีมีแว่นตานะครับมีเครื่องวัดความดันนะครับมีเครื่องวัดความดัน มียาต่างๆนะครับมียาต่างๆมีขวดยา มีแก้วยานะครับมีแก้วยา นะครับพร้อมกับ รองเท้านะครับพร้อมกับรองเท้า ก็ก็ นำเสนอให้ท่านได้ชมกันนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามราชบรมราชกุมารี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรง ทรง ทรงทรงอัฐิแล้ว ทรงบรรจุอัฐิ ในโกศหินอ่อน ซึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ วันเสาร์ที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเวลา สิบห้าจุดสี่ห้า น.ณ วัดป่าอุดมสมพรนะครับอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับจังหวัดสกลนคร นะครับ ก็ ก็เป็นที่ ได้ ได้รับชมรับทราบกันนะครับ <laughs> เมื่อวันที่ เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ก็ได้เสด็จมา ทรง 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 เขาเรียกว่าอะไรล่ะทรงสนทนาธรรมกับหลวงปู่ นะครับหลวงปู่มั่นที่วัดป่าอุดมสมพร นะครับ บางตอนท่านคุณตาเคย เล่าให้ฟังแล้ว นะครับบางตอนที่คุณตาเคยเล่าให้ฟังแล้ว นี่คือเครื่องใช้อื่นๆและก็เครื่องใช้ขณะที่ที่หลวงปู่อาพาธอยู่นะครับที่หลวงปู่อาพาธอยู่ ก็จะเก็บไปให้ท่านได้ชมกันนะครับท่านได้ชมกัน นะครับ อันนี้ ก็เป็นสิ่งที่ ได้พาท่านมาแล้วแต่ถ้าท่านอยากมาชมของจริง ถ้าท่านอยากได้มาชมของจริงใน ในพิพิธภัณฑ์ของพระหลวงปู่หลวงปู่ฝั้นอาจารโลก็มาเยี่ยม มาเยี่ยมคุณตาที่อำเภอพรรณานิคมและคุณตาจะจัดรถพามาชมนะครับจะจัดรถพามาชมสำหรับสมาชิกขั้น ขั้นสุดยอดหรือสมาชิกของคุณตาทุกคนคุณตาจะพามาเยี่ยมกราบนมัสการขอพรอันเป็นสิริมงคลยิ่งกับพวกเรานะครับก็ ขอให้ มากันนะครับขอให้มากันนะครับขอให้มากันคุณตาไม่เสียดายเงินที่จะ ช่วยท่านได้นะครับถึงมีไม่มากพอคุณตาก็จะเอาเงินส่วนตัวส่วนหนึ่งก็ เอาออกไปเอามาช่วยท่านเป็นค่าน้ำมันเป็นค่าเช่ารถนะครับก็คงไม่มากไม่มายอะไร นะครับ ก็ขอลงคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ